שלום כולם, אני סוואן בערוץ איסאןสมาร์ท ชานัล היום אני בא ללמד לכם 10 מילה מה שחשוב בחיים שלנו ครับผม 10 คำศัพท์ที่ 10 คำศัพท์ภาษายิวเนาะครับ ที่จำเป็นสำหรับชีวิตเฮานะครับ คำแรกก็ סרט מדידה เนาะครับเนาะ סרט מדידה סרט מדידה อันนี้คือจั่ง סרט מדידה นี่คือจั่งตลับเมตรครับ סרט מדידה ครับผม คำที่สองคือ סימן นะครับ סימן นี่คือสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ เวลาเราสิเซ็นสัญญาอิหยังกับคน เราไปเขียนลงในกระดาษนั่นเขาเอิ้น เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเขาเอิ้น סימן เนาะครับเนาะ לסמן นี่ก็คล้ายๆกัน לסמן นี่ก็ לסמן นี่เครื่องหมายครับเฮ็ดเครื่องหมายเฮ็ดสัญลักษณ์นั่นแหละอันเดียวกันเฮ็ดเครื่องหมายเฮ็ดสัญลักษณ์เวลาเราตัดผักไปเราฮอดนี่เรา לסמן นายจ้างสิบอกว่า לסמן นี่ครับ לסמן คือจั่งเอาถุงยางผูกใส่ไม้ไปเสียบอันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดเครื่องหมายไว้ให้จำไว้เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ให้จำได้ครับคืออันนี้ก็คือกันครับ לסמן เนาะครับเนาะคำที่สองคำที่สามคือ סרט เนาะครับเนาะ סרט นี่เป็นป้ายจราจรครับเป็นสัญลักษณ์ของป้ายจราจรนะครับสัญลักษณ์เตือนทางโค้งสัญลักษณ์ระวังอันตรายนี่คือเขาสิเอิ้นว่า סרט เนาะครับเนาะ אחראי אחראי นี่คือรับผิดชอบเนาะครับ אחראי รับผิดชอบ אחריות นี่ความรับผิดชอบเนาะครับเนาะ אחריות ความรับผิดชอบครับ חובה חובה นี่คือหน้าที่นะครับหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคุณมีหน้าที่จั่งซี้ครับ หน้าที่ חובה นะครับหน้าที่นะครับ חובה תיק גב תיק גב นี่ก็คือกระเป๋าสะพายหลังกระเป๋าที่เราใส่ห่อข้าวใส่อิหยังไปน่ะ תיק גב תיק גב เนาะครับ תיק גב กระเป๋าสะพายหลังเนาะครับ מקבלת מקבלת นี่คือโน้ตบุ๊กนะครับ מקבלת โน้ตบุ๊กซุมื้อนี้เริ่มสิจางๆหายไปแล้วเนาะครับ מקבלת เขาสิใช้สมาร์ตโฟนแทนส่วนหลายหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ מקבלת לנקוט לנקוט นี่ก็คือเต้นครับ לנקוט นี่เต้นเนาะครับเนาะเต้น เต้น לנקוט นะครับ לנקוט לרקוד นี่คือเต้นครับ לרקוד ลีโคดก็ได้ลีออกเป็นลี לרקוד ก็ได้ครับ คือการเต้นเต้นการฟ้อนกันนั่นนะครับ กัฟดัน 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 กัฟดันนี่คือยัง קפדן นี่ คันใช้กับผู้ชายก็คือยัง เข้มงวดกวดขันนะครับ קפדן นี่เว้ากับผู้ชายนะครับคันผู้หญิงเว้าสิ קפדנית นะครับ קפדנית คือเข้มงวดกวดขันเป็นคนเคร่งขรึมเป็นคนเข้มงวดกวดขันนะครับ קפדן นะครับเนาะ לנבוט לנבוט นี่หมายถึงการลอยน้ำครับ לנבוט לנבוט ครับผม לנבוט นี่คือการลอยน้ำนะครับ לנבוט ครับผม לנבוט นะครับเนาะคำสุดท้ายก็ מתכוון นะครับ מתכוון นี่คือ ความตั้งใจครับ מתכוון ครับผม מתכוון นี่ความตั้งใจเนาะครับเนาะ ครับผม ก็สิ หลายกว่า10คำศัพท์อยู่ดอกเนาะครับเนาะที่ผมได้ สอนเพิ่มเติมลงไปครับผม คลิปนี้ คันมีประโยชน์ได้ความรู้ก็กดแชร์กดไลค์ขอบคุณที่นั่งเบิ่งจนจบเนาะครับอิสานสมาร์ท ชานัล ผมก็สิคอย ผู้ใดอยากรู้หยัง จำหยังได้มาจากหนังจากนายจ้างนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างกันผมรู้ผมตอบทันทีคันผมบ่รู้ผมก็สิ ศึกษาค้นคว้ามาหามาตอบให้คือทุกคลิปนะครับครับผมอิสานสมาร์ท ชานัลมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะลิโตคุลามปามาบา